ความกล้าหาญที่แท้จริง บทเรียนชีวิตจาก เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับชายผู้หนึ่งที่สร้างผลงานวรรณกรรม อันทรงพลัง ใช้ชีวิตอย่างเข้มข้น และทิ้งมรดกทางความคิดที่ยังคงมีอิทธิพลต่อผู้คนทั่วโลก นั่นคือเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ เออร์เนสต์ มิลเลอร์ เฮมิงเวย์ เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 1899 ในสหรัฐอเมริกา เขาเกิดมาในครอบครัวชนชั้นกลาง พ่อของเขาเป็นหมอ ส่วนแม่เป็นนักดนตรี ที่มีความใฝ่ฝันอยากให้ลูกชายเรียนแพทย์หรือเล่นดนตรี แต่เฮมิงเวย์กลับหลงใหลในการเขียน ตั้งแต่อายุยังน้อย ชีวิตที่เต็มไปด้วยการผจญภัย ความน่าสนใจของเฮมิงเวย์ไม่ได้อยู่เพียงแค่งานเขียนของเขา แต่ยังรวมถึงวิถีชีวิตอันเต็มไปด้วยการผจญภัย หลังจบการศึกษา เขาเริ่มทำงานเป็นนักข่าวที่หนังสือพิมพ์แคนซัสซิตี้สตาร์ ก่อนจะอาสาเป็นคนขับรถพยาบาล ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่อิตาลี ที่ซึ่งเขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากระเบิด ประสบการณ์ในสงครามนี้เอง ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เขา เขียนนวนิยายเรื่อง A Farewell to Arms ซึ่งถือเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของเขา การเผชิญหน้ากับความยากลำบาก หลังสงครามเฮมิงเวย์ย้ายไปอยู่ที่ปารีส และกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนักเขียน และศิลปินอเมริกัน ถึงแม้จะเริ่มต้นอาชีพนักเขียนด้วยความลำบาก แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค เขาใช้ชีวิตอย่างประหยัด ทำงานหนัก และมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือการเขียนของตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง ความพยายามของเขาประสบความสำเร็จ เมื่อนวนิยายเรื่อง The Sun Also Rises ได้รับการตีพิมพ์ในปี 1926 และทำให้เขากลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงในทันที บทเรียนแห่งความเรียบง่าย หนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเฮมิงเวย์คือการเขียนอย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เขาพัฒนาสไตล์การเขียนที่ตรงไปตรงมา แต่สื่อความหมายอย่างลึกซึ้ง จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่นักเขียนทั่วโลกพยายามเลียนแบบ เฮมิงเวย์เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมให้ความกลัวมาขัดขวางการใช้ชีวิต เขาให้คำนิยามของความกล้าหาญว่า ความกล้าหาญคือการแสดงความสง่างามภายใต้แรงกดดัน ชีวิตของเฮมิงเวย์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาประสบอุบัติเหตุทางเครื่องบินถึง2 ครั้ง ได้รับบาดเจ็บในสงครามหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ล้ม เขาก็ลุกขึ้นมาใหม่และสร้างสรรค์ผลงานวรรณกรรมชั้นเยี่ยม นี่คือบทเรียนสำคัญที่เขาทิ้งไว้ให้เรา การค้นหาความหมายในชีวิต เขาสอนให้เรารู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่วัดจากความสามารถในการใช้ชีวิต ตามอุดมคติของตนเอง และสร้างสรรค์สิ่งที่มีความหมาย ในช่วงปลายชีวิต เฮมิงเวย์ต้องต่อสู้กับความเจ็บป่วยทางกายและจิตใจ เขาเผชิญกับโรคซึมเศร้าและมีอาการทางประสาท จนในที่สุดเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ในวันที่ 2 กรกฎาคม 1961 แม้จุดจบของเขาจะเศร้า แต่มรดกที่เขาทิ้งไว้ยังคงมีชีวิตและเติบโตต่อไป งานเขียนของเขาได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ มากกว่า 50 ภาษา และยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก บทเรียนจากเฮมิงเวย์สู่ชีวิตของคุณ จากชีวิตของเฮมิงเวย์เราสามารถเรียนรู้บทเรียนมากมาย กล้าที่จะฝัน และกล้าที่จะทำตามความฝันของคุณ แม้จะต้องเผชิญกับแรงต้านจากสังคมหรือครอบครัว เรียนรู้ที่จะตัดทอนสิ่งไม่จำเป็นออกจากชีวิต และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่มีความหมายจริงๆ ใช้ประสบการณ์ชีวิตทั้งดีและร้าย มาสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่า อย่าปล่อยให้ความกลัวมาหยุดยั้งคุณจากการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แม้จะล้มเหลว ก็อย่ายอมแพ้ ลุกขึ้นและสู้ต่อไป เฮมิงเวย์เคยเขียนไว้ว่า โลกนี้เป็นสถานที่ที่ดี และคุ้มค่าที่จะต่อสู้เพื่อมัน ขอให้เรื่องราวชีวิตของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ กล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ สร้างสรรค์งานที่มีคุณค่า และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ไม่มีใครเกิดมาเพื่อพ่ายแพ้ คนเราอาจถูกทำลาย แต่ไม่มีวันพ่ายแพ้ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป